สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ จะสอนวิธีการเปลี่ยนชื่อแอดใหม่นะคะ ใน Account ของ ทวิตเตอร์ นะคะ ก่อนที่จะไปดูวิดีโอ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ไปดูวิดีโอกันเลยค่ะ วิธีการนะคะ เราก็ไปกดเปิดแอป ทวิตเตอร์ ของเราก่อนนะคะ พอเปิดเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็มองไปที่มุมบนสุดด้านซ้ายมือนะคะ จะมีรูปวงกลมๆที่เป็นภาพโปรไฟล์ของเรานะคะ เรากดเข้าไปตรงวงกลมที่เป็นโปรไฟล์ของเรานะคะ พอกดเข้าไปเสร็จปุ๊บ มันจะกลายมาเป็นหน้านี้ที่โชว์อยู่บนหน้าจอนะคะ มันจะเป็นหน้าตาของโปรไฟล์ของเราเองนะคะ ทีนี้เรามองมาดูตรงที่คำว่า แอด เห็นไหมคะ แอด ห้าห้าสี่ คิว อะไรเนี่ยนะคะ ยาวๆนะคะ เอ่อ วันนี้ค่ะจะมาบอกวิธีการเปลี่ยนชื่อแอดตรงนี้นะคะ คือชื่อแอดมันยากไปอะค่ะ เวลาที่เราจะบอกคนอื่นว่าแอดทวิตเตอร์เราอะไรเนี่ย มันค่อนข้างจะยากนะคะ เราสามารถเปลี่ยนชื่อแอดตรงนี้ได้นะคะ โดยการที่เรากดตรงคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะคะ กดเข้าไปตรงนี้เลยค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอกับหน้าตาแบบนี้นะคะ เราจะเห็นตรงคำว่า แอด ห้าห้าสี่ คิว เจ ซี สามสองห้าแปด เนี่ยนะคะ แอด อันเนี้ยค่ะ มันค่อนข้างจะยาก อย่างคนที่เพิ่งสมัคร ทวิตเตอร์ เข้ามาใหม่อะนะคะ สมัครใหม่ปุ๊บอะค่ะ ทาง ทวิตเตอร์ เขาจะกำหนดแอดเข้ามาให้เราเองเลยนะคะ เราก็สามารถแก้ไขชื่อแอดตรงนี้เองได้ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือว่าคนที่เอ่อเคยตั้งชื่อแอด ทวิตเตอร์ ไปแล้วค่ะ แล้วก็อยากจะเปลี่ยนชื่อแอดใหม่นะคะ เราก็จะทำวิธีการเดียวกันเลยนะคะ โดยกดเข้าไปที่ตรงคำว่าบัญชีนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ เราจะเจอกับหน้าตาแบบนี้นะ ให้เราไปกดตรงคำว่าชื่อผู้ใช้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ ทีนี้เข้ามาแล้วนะคะ จะเจอกับหน้าตาอย่างนี้นะคะ ตรงช่องล่างเนี่ยนะคะ ที่เขียนว่าใหม่อันเนี้ยนะคะ ให้เรากดเข้าไปในช่องนี้นะคะ แล้วก็กดลบลบรหัสในช่องนี้ออกนะคะ เพื่อที่เราจะตั้งชื่อผู้ใช้ใหม่เข้าไปในช่องนี้นะคะ กดลบอันนี้ออกให้หมดเลยนะคะ กดเลยค่ะ พอเรากดลบทิ้งหมดไปแล้วนะคะ ช่องจะต้องเป็นว่างๆแบบนี้นะคะ เราก็เอาชื่อใหม่ที่เราจะตั้งใหม่อะค่ะ กรอกเข้าไปในนี้ได้เลยนะคะ โดยที่ในนี้เขามีมีเขียนบอกไว้เห็นไหมคะว่า ชื่อผู้ใช้จะต้องมีความยาวมากกว่า สี่ ตัวอักษรนะคะ แล้วก็จะต้องเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ หรือว่าจะต้องเป็นตัวเลข ก็คือถ้าเราตั้งเป็นภาษาไทยจะเขาจะไม่รับนะ เราจะต้องตั้งชื่อของเราเอาอันใหม่อะค่ะ เป็นภาษาอังกฤษหรือเอ่อผสมตัวเลขได้นะคะ แล้วก็ต้องให้มีความยาวมากกว่า สี่ ตัวอักษร เราพยายามกรอกเข้าไปดูนะคะ ถ้าชื่อของเราอะค่ะ ซ้ำกับคนอื่นนะคะ เวลาที่เรากดตรงคำว่าเสร็จสิ้นนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นสีแดง ก็คือแปลว่าชื่อของเราซ้ำกับคนอื่นจะใช้ไม่ได้นะคะ เราต้องพยายาม ลองตั้งชื่อใหม่นะคะ จนกว่าสีแดงตรงนี้นะคะ จะเปลี่ยนกลายเป็นเครื่องหมายถูกสีเขียว เมื่อไหร่ก็ตามที่ช่องตรงนี้ค่ะ เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายถูกสีเขียว แสดงว่าชื่อของเราใช้ได้แล้วนะคะ เพื่อนๆลองพยายามกรอกดูนะคะ ว่าเราจะใช้ชื่อว่าอะไรตรงช่องนี้นะ พอกรอกได้แล้วเนี่ย ปุ๊บมันกลายเป็นสีเขียวแล้วมีเครื่องหมายถูกอะค่ะ เราก็กดตรงคำว่าเสร็จสิ้นนะคะ กรอกเข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะ ชื่อ แอดทวิตเตอร์ ของเรานะคะ ที่ใช้ได้นะคะ ตรงด้านท้ายนะคะ เครื่องหมายถูกจะต้องขึ้นเป็นสีเขียวนะคะ ถ้าเกิดว่าขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ แสดงว่าชื่อของเราอะค่ะ ไม่ซ้ำกับคนอื่นนะคะ เรากดตรงคำว่าเสร็จสิ้นได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเปิดที่หน้านี้นะคะ หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ เห็นไหมคะ ตรงมุมด้านบนนะคะ ตรงแอดอันนี้นะคะ จะเปลี่ยนจากแอดห้าสามสามอะไรเมื่อกี้นะคะ ที่ยากๆนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นชื่อแอดที่เราตั้งใหม่เข้าไปแล้วนะคะ แค่นี้เองนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ยังไงฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ